ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาต่อในแถวถัดไปนะคะพอดีว่าคลิปหายไปนะคะบางส่วนเนาะเดี๋ยวจะอ่านคลิปให้ดูใหม่นะคะ หลังจากที่เราจบแถวนี้เสร็จใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะจบแถวนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการเชื่อมต่อ นะคะเชื่อมต่อเสร็จเวลาเราขึ้นจากที่ตอนแรกเป็น5หลักมันก็จะเป็นแค่3หลัก3หลักเราก็ใส่โซ่2ตรงนี้มันก็จะเพิ่มหลักจาก2หลักก็จะเป็น5หลักนะคะใส่โซ่1เอ้ยจาก2หลักก็เป็น3หลักนะคะ3หลักโซ่1 3หลักแล้วก็โซ่2แล้วก็มาพอ1คอ3หลักเหมือนเดิมวนไปแบบนี้นะคะใส่โซ่2แล้วก็3หลักโซ่1 3หลักโซ่2วนแบบนี้ นะคะนี่ให้แคปดู ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ตรงแถวนี้นะ อันนี้ก็แค่ลดลงอันนี้ก็แค่เพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะเราถักมาจนจบแถวนะคะแล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่3นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราจะขึ้นเป็นโซ่3นะคะ อันนี้ก็ถักไปหลักที่2ได้เลย แล้วก็หลักที่3ตามด้วยโซ่2ตรงนี้เราจะเพิ่มหลักนะคะเป็น4หลัก หลักที่2หลักที่3แล้วก็หลักที่4ใส่โซ่1แล้วก็4หลักลงที่ช่องเดิมค่ะ ใส่โซ่2อันนี้ก็ถักไปตามหลักเลย3หลัก โซ่2นี่อันนี้ได้1ลาย ต่อไปขึ้นลายที่2ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะลงไป4หลัก ใส่โซ่1แล้วก็4หลักลงที่ช่องเดิม ใส่โซ่2ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ก็ลงไปทั้งหมด3หลักเลย ลงไปตามหลัก นี่ค่ะ ค่ะก็ตรงนี้นะคะคลิปหายไปนะคะทุกคนเดี๋ยวแมวจะมา พูดตรงนี้ให้ฟังนะคะจะเป็นแถวที่10แถวที่10เป็นแถวนี้แถวที่10นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถวที่10ตรงนี้ค่ะ แถวที่4เวลาเราจบแถวนะคะทุกคนเราจบแถวที่9ใส่โซ่2เชื่อมต่อ ตรงนี้เสร็จแล้วเราเลื่อนห่วงมาตรงนี้เลยพอเลื่อนห่วงเสร็จให้ขึ้นโซ่8เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงกลางขึ้นโซ่8แล้วเราทำติ่งลงมาหาตรงโซ่3นับจาก1 2 3แล้วก็ทำติ่งถักซีเลื่อนห่วงมานะคะจะได้1ติ่งจากนั้นก็ใส่โซ่2ตามด้วยตรงนี้จะเป็น5หลักโซ่1 5หลัก แล้วก็มาเป็นโซ่2นะคะถักพอ1คอลงตรงกลางค่ะแล้วก็ใส่โซ่5พอใส่โซ่5เสร็จแล้วก็ทำติ่งลงมาตรงพอ1คอตรงนี้ ทำติ่งเสร็จก็โซ่2ข้ามมาตรงนี้ก็เป็น5หลักโซ่1 5หลักนี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เวียนไปเหมือนเดิม นะคะใส่โซ่2ถักพอ1คอลงตรงกลางโซ่5ทำติ่ง นะคะใส่โซ่2แล้วก็ถักวนไปได้เลยนะคะแถวที่10จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่แคปดูได้เลยนะคะ ค่ะเราก็ถักวนมาจนจบแถวนะคะก็เชื่อมต่อตรง นี้ได้เลยตรงจุดเริ่มต้น ถัก4เลื่อนห่วง จากนั้นก็เลื่อนห่วงเข้ามาในช่องนี้ วงกลมเล็กๆขึ้นโซ่1 2 3แล้วก็จะขึ้นหลักนะคะ หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6แล้วก็หลักที่7จากนั้นก็ใส่โซ่2นะคะ พอข้ามมาตรงนี้ก็ลง1หลัก โซ่1แล้วก็ลง1หลัก โซ่2มาลายถัดไปก็ลงในช่องนี้ค่ะ7หลักเลยค่ะ หลักที่3เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน หลักที่3แล้วก็หลักที่4หลักที่5หลักที่6แล้วก็หลักที่7ใส่โซ่2ตรงนี้ก็ลงไป1หลัก โซ่1แล้วก็ลงไปอีก1หลัก โซ่2ค่ะ คือทุกอย่างนะคะมันก็เราสามารถย้อนมาดูตรงนี้ได้มันจะต่างแค่โซ่มันจะค่อยๆขยายออกไปนะคะ จากนั้นก็ ตรงนี้ก็ลง7หลัก หลักที่2หลักที่3หลักที่4 5 6 7โซ่2แล้วก็ลงเป็น1โซ่1แล้วก็ลงเป็น1นี่ค่ะถักวนไปค่ะ ค่ะแล้วก็ถักวนมานะคะจนจบแถวนะคะ จากนั้นก็เชื่อมต่อตรงโซ่3นะคะ เหมือนจะนับตรงนี้คือลายที่1อันนี้เป็นลายที่2ต่อไปมันก็จะขึ้นเป็นลายที่3นะคะ ทีนี้พอถึงลายที่3มันจะเป็นการเพิ่มจำนวนโซ่นะคะทีนี้ให้เราเลื่อนห่วงมา หลักที่2ขึ้นโซ่3แล้วก็ขึ้นหลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5จะได้5หลักนะคะ ทีนี้เราจะเป็นโซ่1 2 3โซ่3ลงในช่องตรงนี้2หลักค่ะ โซ่1แล้วก็ลง2หลัก โซ่3ก็จะเหมือนแถวนี้แหละค่ะนี่แถวนี้ ใช่ไหมคะแต่ต่างแค่โซ่เท่านั้น แล้วก็เว้น1หลักไปหลักถัดไปนะคะนับ1 2 3 4แล้วก็หลักที่5ค่ะ โซ่3ลงในช่องนี้2หลัก ใส่โซ่1แล้วก็ลงอีก2หลัก โซ่3นี่ค่ะ ค่ะแล้วก็จะจบแถวนะคะใส่โซ่3เสร็จเชื่อมต่อตรงโซ่3ถัก4เลื่อนห่วง จากนั้นก็เลื่อนห่วงเข้ามาในช่องนะคะ โซ่1 2 3ไปหลักที่2ไปหลักที่3ใส่โซ่1 2 3แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่มหลัก เป็น3นะคะ ใส่โซ่1แล้วก็3หลักช่องเดิม ใส่โซ่3แล้วก็มาลายที่2ถัดไปก็เว้น1ช่องไปช่องถัดไปนะคะขึ้นไป3หลัก ใส่โซ่3ข้ามมาตรงนี้ก็ลงไป3หลักค่ะ ใส่โซ่1แล้วก็ลงไปอีก3หลัก ใส่โซ่3นี่ค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเหมียวจะให้ทุกคนถักขึ้นมานะคะ ก็ให้ดูตรง นี่ค่ะ ตรงลายนี้เลยต่างแค่โซ่เท่านั้นนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นโซ่3นะคะก็ถักวนขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวเหมียวจะถักขึ้นมาก่อนเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะว่าเหมียวถักตั้งแต่ตรงไหนขึ้นมาที่เหลือก็ดูตามแพทเทิร์นได้เลยต่างแค่โซ่นะคะ ค่ะทุกคนค่ะอันนี้นะคะก็เหมียวก็ถักขึ้นมาได้ ประมาณหนึ่งนี่จะให้ดูลายนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกเราอยู่ประมาณแถวนี้เนาะเหมียวก็ถักเพิ่มขึ้นมาอีก1 2 3 3แถว นะคะมันจะมาจบตรงนี้ ก็คือมันจะมาจบแถวนี้ อันนี้เหมียวตีเป็น1ลาย2ลายแล้วก็3ลายนะคะ เหมียวมาจบตรงแถวนี้ค่ะ แถวนี้ นี่ แล้วก็จะเป็นที่จะเป็นโซ่3แล้วก็มา7หลักตรงนี้นะคะที่จริงใครจะถักขึ้นไปอีกก็ได้นะคะทุกคนแต่เหมียวพอแค่นี้เพราะว่าเหมียวจะเพิ่มใต้วงแขนเหมียวคิดว่าลายแบบนี้น่าจะเหมาะเพิ่มใต้วงแขนก็คือถ้าใครขี้เกียจที่จะถักเพิ่มขึ้นไปนะคะเราสามารถเพิ่มลายใต้วงแขนได้เพราะว่ามันก็จะได้ช่วย ย่นระยะเวลานะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากเพิ่มใต้วงแขนไงก็สามารถถักขึ้นไปได้บางคนคิดว่ามันยังเล็กอยู่ก็ถักวนขึ้นไปได้อีกนะคะแต่วนขึ้นไปอีกเนี่ย มันจะเริ่มเป็นโซ่4นี่ก็จะเป็นแถวนี้ เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ1 2 3 4มันก็จะเป็นโซ่4ตรงนี้นะคะแต่ว่าเหมียวจะจบแค่ตรงนี้พอ นะคะจากนั้นก็ค่อยเพิ่มใต้วงแขนแล้วก็ถักรอบตัวไปพอถักรอบตัวไปเดี๋ยวเหมียวค่อยจะมาเพิ่มตรงโซ่4ตรงนี้ทีหลังนะคะเดี๋ยวค่อยๆดูไปเนาะ หลังจากที่ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะคะทุกคน หลังจากที่เราถักมาจนถึงตรงนี้นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ จบ3ลาย1ลาย2ลาย3ลายนะคะค่อยๆดูไปอย่างละเอียดนะคะทุกคน พอตกคอเหมียวเนี่ยมันจะเป็นแบ่งแขน 10ลายลำตัว13ลายนะคะทีนี้แบ่งยังไงก็ให้มาดูนะคะ อันดับแรกให้เราเตรียม marker นะคะถ้าไม่มีก็ขอเป็น เศษด้ายอะไรก็ได้นะคะทีนี้นับลายเราจะนับเป็นแบบนี้ให้ดูตั้งแต่ลายเริ่มต้นนี่ค่ะลายของเขา อันนี้ ลายมันก็จะโยงขึ้นมาแบบนี้นี่ก็จะนับเป็น1ลายแบบนี้นะคะทีนี้เหมียวก็จะเริ่มจากตรงนี้เลย เราจบตรงนี้เนาะเหมียวนับตรงนี้นะคะนับ1เขาเหมียวเอาแขนก่อนเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แขนของเรา10นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาร์คไว้10ตรงนี้มาจนถึง10ตรงนี้มาร์กไว้ก่อนนี่เป็นช่วงแขน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มลายขึ้นมาอีกนะคะ ทีนี้ต่อไปก็นับลำตัว13นับลำตัวนะคะ13นับวนไปเลย นับฝั่งข้างล่างหรือข้างบนก็ได้หมดนะคะเดี๋ยวแม่นับข้างบนก็ได้ อ่ะ ตรงไหนเอ่ยนี่ตรงนี้ นับย้อนมาก็ได้ค่ะ นี่เราก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13อยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าเราจะมา marker ตรงนี้นี่เริ่ม marker จากตรงนี้ นี่ marker ตรงนี้เรานับเป็น1เพราะว่าจะไปตรงแขนเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยค่ะ ก็เอามาใส่ด้วยกันแบบนี้ได้ช่วงแขน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะว่ามันจะตรงกันหรือเปล่า นี่ค่ะช่วงแขน เราก็จะได้เรียบร้อย ทุกคนก็ทำตามที่เหมียว สอนนะคะแล้วก็ ใครใช้วงแขนเท่าไหร่ไงเพราะเหมียวคำนวณให้คร่าวๆประมาณนั้นแล้วนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่ามันตรงหรือเปล่า นี่ค่ะ เราก็จับมันประกบกับข้างล่างเลย ให้ลายกับลายมันชนกันแบบนี้แล้วเราก็นับไป ช่วงลำตัวจะได้13เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นี่13พอดีเลยนะคะเพราะว่าเรานับตรงกันแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงแขนไปนะคะทีนี้เนี่ย เสื้อที่เหมียวสอนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเสื้อที่ใส่เข้ารูปอะไรนะคะที่จริงมันสามารถใส่ตั้งแต่คนอก34ถึง38ก็สามารถใส่ตัวนี้ได้อะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่แบบว่าถักแบบเข้ารูปอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเน้นใส่แบบสบายๆทีนี้เนี่ยหลังจากที่เรา marker ตรงนี้เสร็จไซส์มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะคะมันคร่าวๆนะคะทุกคนเหมียวทำแบบคร่าวๆนะ เหมียวตีไป3อก38นะคะตอนนี้วัดได้34แต่มันไป3ตีไป38ทำไมเพราะว่ามันยืดขยายอะไรไปอีกเราทำแค่คร่าวๆนะคะ วงแขน ก็อยู่ประมาณ7 ครึ่ง ถ้าเพิ่มก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ8ครึ่งอะไรมานี้นะคะ โอเคคร่าวๆเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องไปวัดกันเองนะคะแต่แมวแนะนำอยากให้เพิ่มใต้วงแขนนะคะทุกคนมันสะดวกรวดเร็วนะคะเราจะไม่ต้องไปถักวนหลายรอบเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะคะ แมวจะถักช่วงลำตัว พอเรา นี่ตรงนี้เรา mark ไว้ตรงนี้จะเป็นช่วงแขนเนาะทีเนี้ย ช่วงลำตัวนะคะ ให้เราถักมาจนถึงนี้เลยอันนี้ก็ขึ้นปกติก็เลื่อนห่วงเข้ามาก่อน แล้วขึ้นโซ่1 2 3ถักลายปกติค่ะ นับเป็นหลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5แล้วก็โซ่1 2 3ตรงนี้ พอเราขึ้นเป็นลายใหม่ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นโซ่4มันจะไม่ใช่โซ่3นะคะแต่ที่จริงใครจะใส่โซ่3ก็ได้ค่ะแต่ว่าเหมียวจะเพิ่ม มันจะเป็นโซ่4มันจะเป็นลายนี้นี่โซ่4นะคะ เพิ่มโซ่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ทีนี้เนี่ย เราก็ถักวนมาจนถึงตรงนี้เนาะ ตรงนี้ค่ะที่เรา marker ไว้เราดึงออกก็ได้นะคะ ดึงออก ฝั่งนี้แต่ว่าเราไปติดไว้ฝั่งโน้นก่อนเดี๋ยวจะได้ไม่ลืม นี่ ถึงตรงนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้เราก็ขึ้นไป ก็ถักเหมือนเดิมอะลงไป2หลัก ใส่โซ่1นะคะ ทีนี้อันนี้เราไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะเราใส่2หลักไปโซ่1ทีนี้เราข้ามมาฝั่งนี้เลย นี่ข้ามมาฝั่งนี้เลยที่ marker ตรงแขนฝั่งเนี้ย นี่ จิ้มเข้าไปเลยแบบนี้ก็เพิ่มเป็น2หลักอ๋อเดี๋ยวนะคะทุกคนลืมไปว่าเราจะเพิ่มใต้วงแขน ถ้าสมมติว่าใครไม่เพิ่มใต้วงแขนนะคะก็เชื่อมมาฝั่งนี้เลยก็ใส่2หลักแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่เพิ่มเนาะ เนี่ยใส่2หลักแบบนี้ นะคะแต่ว่าเหมียวจะ แนะนำให้เพิ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวกลัวลืมเดี๋ยวใส่ marker ไว้ก่อน อันนี้เราจะเพิ่มใต้วงแขน เหมียวจะเพิ่มขึ้นมาอีกลายเดียวนะคะ ค่ะพอเราได้ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะเพิ่มห่วง ขึ้นโซ่1 2 3พันหัวเข็มนะคะลงจิ้มลง2เส้นตรงนี้ถักเป็นห่วง นี่คือได้ห่วงที่1โซ่1 2 3จิ้มลงไปได้ห่วงที่2ทุกคนจะเพิ่ม2 3 4ได้นะคะแต่ต้องดูวงแขนเราด้วยนะคะ แล้วก็1 2 3เพิ่มห่วง นี่ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาเชื่อมกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เป็นตรงนี้เนาะเอา marker นี้ออกไปเลย พันหัวเข็มค่ะแล้วก็ลงไป2หลัก โซ่1 2 3 4โซ่4นะคะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นี่ค่ะวงแขนมันจะประมาณนี้นะคะทุกคน ไปลองสวมดูก่อนได้นะคะ แต่เหมียวคิดว่า3ห่วงนะพอดีนะคะแต่ใครคิดว่าใหญ่ไปนิดนึงก็เพิ่มเป็น2ห่วงก็ได้แต่ว่าเวลาเราทำลายถัดไปนะคะตรงที่เราจะเพิ่มลายตรงนี้นะคะ ประมาณ2ลายประมาณ1ลายเพิ่มมาอีก1ลาย มันอาจจะชิดกันนิดนึงถ้าใครใส่2ห่วงถ้า3ห่วงแบบคิดว่ามันน่าจะพอดีนะคะ ก็พิจารณาเอาแล้วกันเนาะหลังจากนั้นที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมปกติ โซ่4เสร็จนี้เว้น1หลักไปหลักถัดไปเลยค่ะ หลักที่1 2 3 4แล้วก็หลักที่5ใส่โซ่4 1 2 3 4อันนี้ก็ถักปกติ ใส่2หลัก ที่จริงงานถักแพทเทิร์นนะคะทุกคนมันปรับเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างนะคะ จะเพิ่มใต้วงแขนหรือไม่เพิ่มหรือจะอะไรมันทำได้หมดมันไม่มีจุดตายตัวนะคะมันอยู่ที่เราจะ เขาเรียกว่าอะไรประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเองโดยที่ให้เราดูจากคลิปตัวอย่างเป็นต้นแบบจากนั้นเราก็สามารถที่จะดัดแปลงไปตามที่เราชอบได้หมดเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่าแพทเทิร์นลายเดียวเนี่ย เรานำไปดัดแปลงถักได้หลายแบบเลยนะคะ ถักได้หลายแบบเลยเราจะทำแบบไหนก็ได้หมดนะคะเดี๋ยวเหมียวจะค่อยๆทยอยสอนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนะคะฝากติดตามด้วยเนาะโอเคหลังจากนั้นเราก็ถักวนไปอีกฝั่งหนึ่งช่วงแขนอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้พอเราเพิ่มใต้วงแขนแน่นอนค่ะแขนมันจะกว้างอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาเอานะคะเหมียวว่าแขนกว้างๆนะใส่สบาย เหมียวทำคร่าวๆนะคะทุกคนเนี่ยค่ะมัน8 ครึ่งประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเหมียวถักวนไปอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ค่ะก็ถักวนมานะคะจนจบแถวนะคะ เชื่อมต่อตรงโซ่3ได้เลยใส่โซ่4เสร็จเชื่อมต่อตรงโซ่3นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันที่เราถักมานะคะนี่ อันนี้จะเป็นช่วง วงแขน จะเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะยังไม่เห็นรูปร่างเนาะ วงแขนฝั่งนี้ กับวงแขนฝั่งนี้ นี่นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นช่วงลำตัว จากนี้นะคะเราก็จะขึ้นแถวถัดไป ว่าจะไปยังไงต่อ พอเราแบ่งช่วงแขนลำตัวอะไรเสร็จหลังจากนั้นนะคะ มันจะไม่ยากเลยนะคะ มันจะค่อนข้างง่าย แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาในช่องนี้นะคะ ขึ้นโซ่1 2 3ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปหลักที่2ไปหลักที่3ขึ้นโซ่4 1 2 3 4ทีนี้มันจะมาเป็นแบบนี้แล้ว เราจะทำยังไงนะคะทุกคน ของเหมียวเนี่ย3ห่วงนี้เหมียวจะขึ้นแค่ลายเดียวนะคะ ใครถ้าขึ้น2ห่วงก็ขึ้นลายเดียวเหมือนกัน แต่อาจจะแออัดนิดนึงก็หาวิธีลง แต่ให้ดูตรงเนี้ยนะคะ ดูตรงนี้แล้วก็นำไปปรับใช้นะคะ มันก็จะอยู่แถวนี้เนาะ แถวนี้ใช่ไหมคะ นี่ จากนั้นพอมาดูตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นลายนี้ พอเราใส่โซ่4เสร็จพันหัวเข็ม มันก็จะเป็นตรงนี้ มันจะมี2หลักใช่ไหมคะ มันจะลง มันจะมี2หลักตรงนี้ แต่มันจะลงในช่องตรงนี้ ไม่ต้องลงในช่องก็ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวลงในตรงนี้ มันจะมี1หลักกับ2หลัก เดี๋ยวลงหลักที่1 หลักที่1ก็ลงไป3หลัก ลงไป3หลัก แล้วก็ใส่โซ่1แล้วก็มาหลักที่2ก็ลงไป3หลัก ใส่โซ่4นี่เห็นไหมคะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จมันก็จะมาเป็นตัวเนี้ย ก็จะเป็นลายนี้ถัดมานะคะ เราจะลงตรงไหน เหมียวก็จะลงตรงกลาง ห่วงตรงกลางเลยค่ะ ลงไปเลย3หลักแบบนี้นะคะ ถ้าใครเพิ่ม4ห่วง5ห่วง ก็ลองดู2ลายได้นะคะ ลองดูเป็น2ลายได้ ก็ให้เราก็ถักเนี่ยค่ะ ดูลายตรงเนี้ย แล้วเราก็มาดูนะคะ ว่าเราจะลงตรงไหนไง เราก็ปรับไปได้ โซ่1 2 3 4หรือว่าถ้าหากสมมติว่าบางทีเหมียวคิดว่า4ห่วงอาจจะได้1ลายเหมือนกันนะคะ ก็ต้องดูเอาเนาะ แล้วก็มาตรงนี้เลยลงไป3หลักใส่โซ่1แล้วก็ลงไป3หลักในหลักถัดไป ขึ้นโซ่4นี่เห็นไหมคะ นี่ เราก็จะได้เพิ่ม1ลายตรงนี้ขึ้นมานะคะ ที่จริงเหมียวมองว่าถ้าใครขึ้น4ห่วง ก็น่าจะได้ลายเดียวเหมือนกันเหมียวคิดว่าอย่างนี้นะ ก็ลองปรับกันเอาเองนะคะ นี่แต่ว่าถ้าใครขึ้น2ห่วงตรงเนี้ย ก็จะแน่นนิดนึงนะคะ แต่เหมียวแนะนำให้เป็น3ห่วง4ห่วงขึ้นไปดีกว่าเนาะ โอเค จากนั้นที่เหลือก็ถักวนไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเว้น1หลักไปหลักถัดไปนับเป็นหลักที่1หลักที่2 หลักที่3โซ่4ตรงนี้ก็ลงไป พอ1คอ3หลัก แล้วก็พอ1คอ3หลักลงที่ช่องเดิม ขึ้นโซ่4นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม แถวนี้นะคะถ้าเรา ตั้งแต่เริ่มจากแถวที่แล้วเลยขึ้นห่วงจนมาแถวเนี้ย หลังจากนั้นนะคะมันจะถักวนไปได้ง่ายมากๆบางคนอาจจะกังวลในการ ตรงนี้เนาะ การเพิ่มใต้วงแขนนะคะที่จริงเราจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ก็แล้วแต่เรานะคะแต่ส่วนตัวเหมียวก็ชอบที่จะเพิ่มใต้วงแขนแต่เหมียวก็ดูองค์ประกอบหลายอย่างนะคะถ้าเพิ่มใต้วงแขนมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะเพิ่มรอบตัวให้เราแล้วก็เพิ่มวงแขนให้เราโดยที่เราไม่ต้องถักวนวนวนไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็ถักวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็ถักแบบนี้เหมือนกันนะคะ ค่ะนี้ก็วนมาจนจบแถวนะคะทุกคน ใส่โซ่4เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อตรงโซ่3นี่เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เราเพิ่มลาย นะคะจากนั้นถักวนไปมันก็จะขึ้นไปตามลายของเขาได้เลยนะคะทุกคน จากนั้นก็ขึ้นโซ่3ลงหลักที่2หลักที่3โซ่4ลงในช่องนี้ก็4หลักมันก็จะขยายนะคะมันก็จะเพิ่มขึ้นไป ถักไปตามแพทเทิร์นเลย โซ่1 4หลัก โซ่4ตรงนี้ก็ลง3หลัก โซ่4นี่ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ก็4โซ่1แล้วก็4หลัก ใส่โซ่4นี่นะคะ ค่ะแล้วก็ถักวนมาจนจบแถวนะคะขึ้นโซ่4เสร็จ เชื่อมต่อตรงโซ่3ค่ะหลังจากนั้นก็ให้เราถักความยาวลงไปได้ตามที่ต้องการเลยนะคะก็ถักเหมือนเดิมเนาะ พอเราไอ้นี่เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้มาดูตรง ที่เราถักวนมานะคะตรงนี้ก็ยังใส่โซ่4เหมือนเดิม ถักวนไปเลยนะคะความยาวตามที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพามาถักเป็นช่วงแขนกันนะคะ อันนี้คือความยาวที่เหมียวถักขึ้นมาได้นะคะทุกคนไม่ได้ยาวมากนะคะ